คลิปที่ 3 ครับ กระบวนการที่ 3 ก็คือเอามาตากนะครับ ผมทำที่ตากแบบง่ายๆ ดูง่ายๆนี่แหละ กันฝนนะเป็นหลักส่วนใหญ่ ชั่งออกมาแล้วนะครับ เผา 1 ครั้ง ถัง 200 ลิตรนะ ถัง 200 ลิตร ถัง 200 ลิตร 2 ถังเผาแบบอบ ได้ถ่านออกมาเป็นแท่งเนี่ย หักลบอะไรต่างๆ ที่มันทิ้งไปแล้วเนี่ย ได้ประมาณ 25 กิโล 30 กิโล 30 กิโล ได้ถ่านประมาณ 30 โลครับ 30 โลหมายถึงถ่านอัดแท่งนะ ถ่านอัดแท่ง 30 กิโล ต่อเตา 200 ลิตร 2 ใบก็คือการเผา 1 ครั้ง กระบวนการ 1 ครั้งที่ผมออกแบบเนี่ย มันจะเผาทำเสร็จได้ภายในคือ 2 วันต้อง 2 วัน เพราะว่าเผา 1 วันรอให้แห้งไปทำงาน คือไม่ได้อยู่เต็มนะ 2 วัน เย็นวันหนึ่งเผาเสร็จปุ๊บก็ทิ้งไว้ให้เย็น อีกเย็นวันหนึ่งก็ออกมาบดแล้วก็ไปอัดแท่งแล้วก็มาตาก กระบวนการ 2 วันเนี่ยถ้าได้ถ่าน 30 โล หรือประมาณ 250 ก้อนนะครับ ก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็แล้วแต่ ถ้าขายโลละ 20 บาทมันก็ได้ 600 บาท หักลบค่านู่นค่านี่อะไรมันก็พออยู่ได้นะสำหรับคนที่ขยันครับ เชิญครับ